บรรยากาศวันจันทร์นะครับ สนามบินสุวรรณภูมิวันนี้คนเริ่มคึกคักมาแล้วตั้งแต่ต้นสัปดาห์ไปดูกันครับ บ่ายวันจันทร์นะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูบรรยากาศของ International Arrival ที่สนามบินสุวรรณภูมิดีกว่า เริ่มจากเวิร์กด้านนอกแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราไลฟ์ไปช่วงเที่ยงนะครับ ก็จะเห็นว่าบรรยากาศอาจจะไม่คึกคักเท่าช่วงบ่ายแบบนี้นะ ช่วงนี้เป็นช่วงประมาณบ่ายสองเกือบเกือบบ่ายสามนะครับทุกคน จะเห็นว่าเที่ยวบินเริ่มลงมาที่สนามบินสุวรรณภูมิและผู้โดยสารอยู่ในโถงแบบนี้กันเยอะเลยฮะ เราลงมาดูบรรยากาศที่โถง Meeting Point นะครับ ชั้นสองประตูสามวันนี้ ผู้โดยสารเยอะเลย แต่หลักๆก็จะเป็นพี่ๆทัวร์เอเจนซี่นะครับ ที่มารอรับผู้โดยสารผมลอง take เลยดีกว่านะ แบบนี้นะ จากชั้นสองประตูสามนะทุกคนเดินทะลุไปเรื่อยๆนะครับ เวิร์กของทัวร์เอเจนซี่ วันนี้จะเริ่มเห็นความหนาแน่นของพื้นที่แล้วฮะ ไปกันต่อครับ ชั้นสองประตูสี่ทุกคน อุ้ยเวิร์กนี้เหมือนแน่นนะ เวิร์กนี้เหมือนแน่นนะ มีผู้โดยสารทรงเอเชียทุกคนกำลังออก ผมไม่แน่ใจเที่ยวบินไหนนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศแบบใกล้ๆครับอ่าทุกคนวันนี้ชั้นสองประตูสี่นอกจากเอเชียแล้วมียุโรปมาด้วยนะ ทุกคนทยอยออกมาฮะ เพื่อให้เห็นเพื่อให้เห็นภาพชัดทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูจากมุมสูงดีกว่า จากชั้นสองประตูสี่นะครับผมขึ้นไปที่ชั้นสามกันหน่อยฮะ ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้นสามนะทุกคนมาดูโถง Exit B-Boy ในช่วงเวลาบ่ายๆนะครับ เริ่มจากโถง Exit B-Boy นะครับช่วงบ่ายๆจะเริ่มเห็นบรรยากาศของเที่ยวบินที่ลงมาพร้อมกับผู้โดยสารที่ออกมาอยู่ในโถงเป็นแบบนี้ครับ อ่ะเอาไงดีฮะ มากันแบบจุกมาก อันนี้คือเอเชียผสมยุโรปเลยนะ ดู <laughs> ความเดินสลับขวักไขว่ในโถง Exit B-Boy ครับ นี่โดยเฉพาะฝั่งนี้นะทุกคนกำลังออกไปที่ชั้นสองประตูห้านะครับทุกคน เลี้ยวขวาไปเลยฮะ ออกด้านนู้นมีเอเจนซี่มารอเพียบเลย ผมเปลี่ยนมายืนอยู่ที่ชั้นสองประตูหกนะครับ ก็อยู่ในโถงเดียวกันของ Exit B-Boy นะทุกคน ฝั่งนี้จะเห็นผู้โดยสารออกเป็นสายเลยนะ กรุ๊ปทัวร์ทรงเอเชีย เออผมว่ากรุ๊ปทัวร์ทรงจีนนะ ดูแล้วนะทุกคน กับด้านซ้ายนะครับที่เดินมาสมทบนะครับ คือกรุ๊ปทัวร์โซนเอเชียเออโซนอินเดียนะทุกคนมากันเป็นครอบครัวเลย ลูกเด็กเล็กแดงเฮ้ยผมชอบบรรยากาศแบบนี้ กับ ดูในพื้นที่โถง Exit B-Boy ถึงแม้คนจะเยอะแต่ยัง flow อยู่เหมือนเดิมครับ ทางออกจาก Green Channel นะครับทุกคนวันนี้นะครับยิ่งเข้าช่วงบ่ายๆไปเรื่อยๆ คอนเซปต์เหมือนทุกวันครับ จะมีผู้โดยสารทยอยออกมาจากโถงสายพานและกระเป๋าออกมาด้านนอกแบบนี้กันเรื่อยๆเลยครับ โอ้ทุกคนผมไม่แน่ใจว่าผู้โดยสารเขาเปลี่ยนทิศทางไปออกด้านไหนกันนะเพราะปกติถ้าเป็นส่งกรุ๊ปทัวร์ จะออกที่ชั้นสองประตูเจ็ดนะครับแต่ด้านหน้านะทุกคนผู้โดยสารที่กำลังเดินออกไปคือไปออกทางชั้นสองประตูสี่กันด้านนู้นแบบจุกมากอ่ะ น่าจะมีการเปลี่ยนเส้นทางเดินกันไปบ้างนะฮะตอนนี้ เห็นแวบๆไกลๆทุกคนผมกำลังเดินจากชั้นสามประตูหกนะครับลงไปที่ชั้นสองประตูเจ็ดเพื่อติดตามดูกรุ๊ปทัวร์ทรงจีนที่เข้ามากันเยอะๆตะกี้เนาะอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งกำลังออกมากันอยู่เรื่อยๆฮะ อย่างที่บอกทุกคนนี่คือเส้นทางหลักของกลุ่มกรุ๊ปทัวร์นะ ถ้าไม่ออกตรงชั้นสองประตูเจ็ดลงไปชั้นหนึ่งประตูแปดก็จะมาที่ ชั้นหนึ่งประตูเจ็ดอ่าจะลงไปชั้นหนึ่งประตูเจ็ดกันแบบนี้ทุกคนเลนวายเท่านั้น ที่ knock everything <laughs> โอ้ยินดีต้อนรับทุกท่านครับกำลังออกมากันเยอะเลย ระหว่างทางนะทุกคน มุมที่ผมส่องไปก็คือทางออกจาก Green Channel Exit B-Boy นะนี่ยังออกมาไม่หมดนะ ยังออกมาไม่หมดนะทุกคนแล้วก็อยู่ในโถงประมาณหนึ่งแต่เดี๋ยวเราจะเดินตามลง ตามลงไปชั้นหนึ่งนะครับประตูเจ็ดกับพี่ๆกรุ๊ปทัวร์ทรงจีนกรุ๊ปนี้กันครับ ไปฮะ แต่ด้านนู้นทุกคน ทัวร์โซนยุโรปนะครับโซนยุโรปผมไม่แน่ใจโซนรัสเซียหรือเปล่านะกำลังลงมาเหมือนกัน อ่ะครับชั้นหนึ่งประตูเจ็ดนะครับกรุ๊ปทัวร์กำลังออกกันแล้วนะวนกันมากเลยนะตอนนี้คือ ทรงจีนนะครับแล้วก็ทรงยุโรปที่ออกมาปนๆพร้อมๆกันในช่วงเวลานี้นะครับพูดเลยว่าช่วงเวลานี้เที่ยวบินจีนและรัสเซียเยอะมากๆครับ ออกไปข้างนอกกันครับ ออกมาแล้วด้านนอกอาคารนะครับ <laughs> ช่วงนี้ผมฮิตเดินตามติดชีวิตกรุ๊ปทัวร์มากๆนะครับมันมีความสุขไงบอกไม่ถูกนะ เออยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณที่มาเที่ยวไทยกันแบบอุ่นหนาฝาคั่งแบบนี้ด้วยนี่คือแค่ส่วนหนึ่งนะครับทุกคนยังมีอีกหลายกรุ๊ปทัวร์ที่ทยอยออกกันมาและยังไม่หมดนะครับ ถ้าใครเดินนอกอาคารจะเห็นเสียงแบบได้ยินเสียงหึ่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 งเสียงล้อยางที่ลากไปกับกระทบกับตรงเนี้ย <laughs> มันมีเสน่ห์เหมือนกันนะผมว่าอ่าถึงแล้วครับรถบัสของกรุ๊ปทัวร์ทรงจีนนะฮะ มาส่งถึงที่เลย ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านนะครับโดยเฉพาะตอนนี้คือนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางเข้าไทยเป็นอันดับหนึ่งนะครับติดอันดับหนึ่งในห้าและเป็นอันดับหนึ่งมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศการท่องเที่ยวไทยยังเป็นไปด้วยความคึกคักนะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปการอัปเดตสนามบินกันแบบนี้นะครับเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ